เมื่อวานนี้มีคดีของป้าเป้า
ป้าเป้า อ๋อ
แม้ทำเหมือนจำไม่ได
ป้าเป้าคนดัง
้ ป้าเป้าคนดังมีอยู่คนเดียวแหละป้าเป้าเนี่ยนะคะเป็นกิจกรรมที่ป้าเป้ากับ
อ่า
พรรคพวกนะคะทั้งหมด8คนด้วยกันค่ะเป็นจำเลยที่1ถึง8นะคะ เขาไปร่วมกิจกรรม11สิงหาไล่ล่าทรราชเพื่อที่จะกดดันให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกนะคะซึ่งก็จะมีทั้งการชุมนุมรถยนต์เครื่องขยายเสียงนะคะที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะแล้วก็เป็นการไปชุมนุมผิดคำสั่งพรกฉุกเฉินว่างั้นเถอะนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ทั้งป้าเป้าแล้วก็จำเลยทั้งหมด7คนรวมป้าเป้าเป็น8คนก็เดินทางไปรับฟังคำพิพากษาศาลพิเคราะห์แล้วนะคะว่าจำเลยทั้งหมดได้ร่วมกันชุมนุมหรือทำกิจกรรมของบุคคลตั้งแต่5คนขึ้นไปเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิดแล้วก็ผิดพรกฉุกเฉินด้วยศาลพิพากษาจำเลยมีความผิดฐานร่วมกันชุมนุมหรือทำกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิดลงโทษจำคุกคนละ1ปีปรับคนละ 20,000 บาทแต่ไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยต้องโทษมาก่อนแล้วก็อีกทั้งประกอบอาชีพและมีภาระต้องเลี้ยงดูครอบครัวจำเลยบางคนก็ยังศึกษาอยู่จึงอยากให้เอาเป็นบทเรียนและทบทวนตัวเองโทษจำคุกจึงให้รอลงอาญาไว้3ปีและควบคุมความประพฤติ2ปีโดยให้รายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติ8ครั้งภายในเวลาที่กำหนดและทำงานบริการสังคมเป็นเวลา24ชั่วโมงศาลท่านเมตตามากนะคะและท่านก็เห็นว่าคือเข้าใจแหละว่า ก็ต้องมีการไปบางคนก็ยังเรียนอยู่บางคนต้องมีภาระเลี้ยงดูครอบครัว เอาเรื่องนี้เป็นบทเรียนกันแล้วกันศาลให้โอกาสในการที่จะได้ปรับปรุงตัวต่อไป
ครับ จริงๆจะมาบอกว่าแหม ศาลนี่อย่างงู้นอย่างนี้ก็พูดไม่ได้นะ
ค่ะ
เพราะแต่ละคดีแต่ละคดีเนี่ยแม้แต่คดีพวกแกนนำต่างๆเนี่ยศาลก็ให้โอกาส
ค่ะ
ไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่ก็ ไม่เรียนอ่ะให้บทเรียนบอกให้เอาคดีนี้เป็นบทเรียนแต่บางคนก็ไม่ยอมเรียนสักทีนะไปทำซ้ำทำซ้ำอีก
ค่ะแล้วก็ไปด่าศาล
ด่าศาลอีกนะ
ค่ะ
ด่าศาลบ้างอาละวาดในศาลก็มี
ค่ะ
อะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ